รื่องกว่านักวิชาการบางคนอีกค่ะ แล้วอาจารย์เนี่ยเป็นถึงอาจารย์ไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอคะ เด็กมัธยมยังรู้เรื่องเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วกฎหมายภาษีเนี่ยหรือกฎหมายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ควรเอาผิดย้อนหลังค่ะ แล้วทำไมคดีนี้เอาผิดย้อนหลังได้คิดค่ะใช้สมองคิดนิดนึงรู้เลยค่ะว่าทำไมถูกต้องไหมแล้วไม่ต้องมากระดีกระดา กับการที่คนคนหนึ่ง ถูกทำลายถูกใส่ร้ายป้ายสีเขาต้องถูกจองจำในเรือนจำผลมาจากการรัฐประหารและวันนี้ถูกยึดทรัพย์พวกคุณกับกระดีกระดาเหยียบย่ำซ้ำเติมมีความเป็นคนอยู่ไหมคะ พวกคุณน่าจะโดน แบบคุณทักษิณบ้างนะโดนทุกอย่างเลยร้อยเท่าพันทวีดีไหม แบบนั้นดีไหมจะได้รู้สึกเอาไหม ทำไมมีความคิดแบบนี้คะ เพื่อไทยไม่ได้ตกต่ำหรอกค่ะเพื่อไทยเขาก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่คนตกต่ำคือคนพยายามทำให้เขาตกต่ำถ้าการขายหุ้นในปีพ.ศ. 2549 โดยที่ไม่มีกฎหมายบอกให้เสียภาษี กฎหมายเพิ่งจะออกมาปีพ.ศ. 2566 ถ้าการทำแบบนั้นมันผิด มันขายชาติ แล้วพวกคนที่ร่วมมือกันร่วมหัวกัน บิดเบือนกฎหมาย ทำผิดให้เป็นถูกทำถูกให้เป็นผิด เรียกว่าอะไรคะ สำเนียกตัวเองด้วยค่ะ ไม่ทำแบบนี้นะคะหลายรอบแล้วนะ เป็นยังไงคะ อาการมันเป็นยังไงคะไหนบอกว่าถ้าเกิดว่าส้มจะจับมือกับน้ำเงินจะวิ่งไปบุรีรัมย์เป็นยังไงคะ voter ส้มเนี่ย ป้าเจี๊ยบก็ชอบแก้ผ้าเนี่ยไปแก้ผ้าแก้บนเนี่ยเป็นยังไง พวกคุณจิตวิปลาสเหรอคะจิตไม่สมประดีเหรอคะ
เปิดหน้าตัวช่วยรับให้สนามแข่งรถเสียเน